ทุกคนก็คงจะสังเกตนะครับผมว่าช่วงนี้ผมค่อนข้างจะลงคลิปบ่อยเลยนะ แล้วสาเหตุที่ผมลงคลิปบ่อยนั่นก็คือ กูร้อนเงินอ่ะเผื่อฟังไม่ชัด กูร้อนเงินครับ หยอกหยอกหยอกครับหยอกครับใจเย็นนะเออใจเย็นไม่มีอะไรครับทุกคน คือสาเหตุที่ผมลงคลิปค่อนข้างบ่อยครับช่วงนี้เพราะว่าผมรักทุกคนไงเออผมอยากให้ทุกคนมีคลิปตอนทานข้าวนะครับผมอยากมีคลิปตอนแบบเป็น ASMR ฟังตอนนอนนะครับผมนี่คือสาเหตุที่ผมลงคลิปค่อนข้างบ่อยนะเพราะงั้นก็กด sub ให้กูด้วย อยากทราบข้อดีของ mobile จริงๆครับ ไม่ใช่แค่พูดว่าเกมระดับโลกเห็นที่ผ่านๆมาก็ไม่ต่างจาก ROV นะ อย่างแรกนะครับผมที่มันต่างกันแน่ๆเลยคือสมดุล meta กูอะหลากหลายกว่ามึงเยอะไอ้เหี้ยทุกตัวในเกมกูเล่นได้ทุกตัวสามารถเล่นจนเก่งเล่นจนช่ำและแบกได้ทุกตัว ไม่เหมือนกับเกมมึงที่แม่งล็อกอยู่แค่ไม่กี่ตัว มึงฝึก meta ให้ตายมึงก็ตีรันดอไม่เข้า มึงก็ไม่สามารถคายรันดอได้ get ปะไอ้เหี้ยคือ meta ความต่างของ meta มันก็ระดับหนึ่งแล้ว การใส่ใจผู้เล่น MLBB ขอแค่แบบมึงไปบอกกับทางเพจไปบอกกับแอดมินแถมแอดมินกูไม่บล็อกเหมือนเกมบางเกมแล้วนะ ถ้ามันไม่ได้กระทบต่อผลการเล่นโดยรวมของมึงอ่ะถ้ามันไม่ได้ส่งผลต่อการเล่นของมึงอย่างเช่นเป็นความสะดวกหรือความถนัดในการกด Inventory ร้านค้า หรือการที่เขาบ่นกันว่าหาตัวละครยากจัง หา emblem ยากจังมือใหม่นะเออเขาก็เพิ่มระบบการ์ดแบ่งๆมาให้ อันนี้คือเขาตีการตลาดแบบ100%ตีการตลาดแบบตีหัวพ่อมึงแตกอะไอ้เหี้ยคือมันแบบมันดีอะไอสัตว์มันเป็นการที่แบบดีทั้งผู้เล่นใหม่ผู้เล่นเก่าไม่ทิ้งผู้เล่นเก่าสนับสนุนผู้เล่นใหม่อันนี้คือสิ่งที่เขาทำและ ROV มึงอะทำอะไรบ้างอะผู้เล่นกลับมาโอ้คุณกลับมาเล่นใช่ไหมแจกไปเลยตัวละครโง่ๆทั้งที่เขาก็มีตัวละครเต็มไปหมดแล้วอะและอะไรอีกโอ้ skin ระดับ heroic โง่ๆโอ้โหไอสัตว์แจกมาแต่ละอันหรือไม่ก็อีกอย่างนะไอ skin limited ส้มมึงอะแจกจนแบบมึงมีครบทุก skin แล้วอะไอ้เหี้ยมึงก็ยังจะแจกมึงก็ไม่ต้องอ้างนะว่าแบบเฮ้ยมึงใช้คูปองตั้ง700นู่นนี่นั่นโอ้โหคูปองอะไรวะคูปองไม่ถาวรมึงอะไอคูปองเช่ามึงอะคูปองแบบคูปองเทียมมึงอะไอ้เหี้ยมีกันตั้งเท่าไหร่แล้วอะซื้อๆไปดิแม่งแจกอยู่นั่นแหละแจกกันเลยแล้วแจกมาพร้อมกันชวนคนนู้นคนนี้กลับมาเล่นเหมือนรู้ว่าเกมกำลังจะตายอะไอ้เหี้ยทำไม mobile ดึงแต่คนดังๆจาก ROV ไปแล้ว ROV ไม่ดึงคนดังจาก mobile บ้างเฉลยก็เพราะไม่มีคนดังจาก mobile จริงๆไง เอ้าไอ้เหี้ยเขาเพิ่งมาทำการตลาดในไทยแล้วมึงจะให้เขามีคนดังในไทยที่เล่น MLBB จากไหนอะพี่ ก็ในเมื่อในไทย ROV มันดังมาก่อนแล้วเขามาทำการตลาดก็มีคนที่เริ่มไหลออกมาเล่น MLBB มึงก็ควรจะรู้แล้วไหมคุณภาพเกมไหนมันดีกว่ากันใครให้ค่าจ้างเยอะกว่าใครดูแล creator ได้ดีกว่ามึง get ปะไอสัตว์เหมือนมึงแบบ ROV ไปตีการตลาดที่แบบ ที่ไหนเดียสหรัฐเนี่ยไอ้เหี้ยแล้วมึงมาบอกว่าเฮ้ยไอ้เหี้ย ROV แม่งไม่มีคนดังที่เล่น ROV ในสหรัฐเลยอะไรเงี้ยคือแบบมันแค่ดูตลกไปมั้งมึงไอ้เหี้ยใครมันจะมาดังไอ้สัตว์ก็เมื่อเขาเพิ่งตีการตลาดในไทยอ่ะมึง get ปะไอ้เหี้ย แบบ oh my god มึงใช้ตรรกะอะไรในการคิดอะว่าแบบเฮ้ยเกมหนึ่งมึงต้องมีแบบฐานคนดังก่อน แล้วถึงเกมมันค่อยมาลงทุน เอ้าก็ในเมื่อไอเนี้ยมันกล้ามาลงทุนในประเทศที่ไม่มีใครเล่น MLBB แต่มันทำให้การลงทุนครั้งนั้นอะมันทำให้แบบคนที่เล่นของเกม MOBA เก่าอะย้ายค่ายออกมาได้อะไอ้เหี้ยเลยย้ายออกมาเยอะมากเป็นการตีตลาดแบบแบ่งอัตราส่วนตลาดในไทยแบบกว่าครึ่งต่อครึ่งอะ get ปะแล้วไม่ต้องมาอ้างนะว่าแบบเฮ้ยให้นับรวมต่างประเทศด้วยนู่นนี่นะกูบอกอะนะมึงอย่ามาเล่นมึงอย่ามาอ้าง เพราะว่า MLBB มันตีจากต่างประเทศเข้าไทย มันไม่ได้ตีจากไทยออกต่างประเทศเหมือน RoV เพราะงั้นถ้าวัดในสเกลระดับโลกหรือระดับต่างประเทศเนี่ยไอ้เหี้ยยังไงมึงก็แพ้ครับไอ้สัตว์คนดังต่างประเทศมึงมีใครอ่ะคนดังต่างประเทศ MLBB กูมีเพียบอ่ะเอาไงอ่ะเจ็ตจากอินโดเอโกชิจากฟิลิปปินส์ RPQ Lemon จากที่ไหนสักที่หนึ่งกูจำไม่ได้แต่ที่สำคัญเลยคือเขาดังพอจะทับหัวพ่อมึงได้ยังครับไอ้เหี้ย สตรีมเมอร์ที่ย้ายไปเกม M เริ่มออกมาบ่นได้ยอดตัวน้อยแสดงว่าคนเล่น M ส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีเงิน <laughs> กูไม่รู้นะเว้ยว่ามึงพูดถึงสตรีมเมอร์คนไหนมึงเอาชื่อมาบอกดิกูอยากรู้เหลือเกินว่าใครวะที่ออกมาบ่นว่าได้ donate น้อยอะและอีกอย่างนะถ้ามันได้ donate น้อยแต่เขายังเล่นอยู่แสดงว่าอะไรแสดงว่าเงินทุนกูเยอะและกูหนาพอที่จะดึงตัวเขาไว้อยู่หรือไม่ก็เกมมึงกากจนแบบกูยอมได้เงินน้อยขนาดนี้ก็ได้แต่กูขออยู่ในเกมที่เขามี meta ที่สมดุลมีการดูแล creator ที่ดีไม่เหมือนกับเกมมึงที่9ปีเพิ่งเอามาเป็น ambassador ไอ้เหี้ยกูพูดเลยนะเว้ยกรณีของพี่กิตไอ้สัตว์แม่งเป็นอะไรที่แบบกูแค่สงสารนะไอ้เหี้ยคือแบบสงสารพี่เขานะเว้ยกูก็ FC พี่เขาแต่คือแบบเขาอยู่กับเกมมา9ปีเขาเพิ่งได้ประกาศเป็น brand ambassador ในปีที่9คือแบบโหยเหี้ยเกมมึงดังขนาดจะต้องรอพิสูจน์ตั้ง9ปีเกมมึงต้องสุดยอดแน่เลยเปล่าไอ้เหี้ยถ้ามันไม่มีกรณีของ MLBB อ่ะพี่กิตกูรอยัน20อ่ะกูเขารอยันอายุเขา40 50อ่ะเขายังจะได้เป็น brand ambassador เกมหรือเปล่ายังไม่รู้เลยเหี้ย และไอ้ประเด็นเรื่องกรอบเนี่ยมันก็ยังไม่จบนะเว้ยคือแบบอ่ะกูหยิบขึ้นมาให้ดูอีกรอบหนึ่งเนี่ยมึงดูกรอบโง่ๆกรอบนี้นะเว้ยแล้วมันมีประเด็นคืออะไรรู้ไหมกรอบเนี้ยมันมีกรอบทองเว้ยซึ่งเขาก็มีคนเอามาโพสต์ว่าขนาดพี่กิตยังเป็นแค่กรอบเงินและใครหนอจะเป็นกรอบทองกูบอกเลยนะไม่ว่าใครจะขึ้นกรอบทองก็ไม่สมควรไอ้เหี้ยพี่กิตแกอุทิศให้เกมแบบไอ้เหี้ย9ปีอะมึงคิดดูตั้งแต่เขาเป็นนักแข่งอะทางช่องเขาอะเขามาเป็นช่องของ ROV เพียวนะเว้ยเขาไม่ได้เป็นช่องแบบโยกไปนู่นโยกไปนี่อาจจะมีนารากะบ้างแต่ส่วนใหญ่คือเขาเป็นของ ROV เพียวอะแล้วสิ่งที่ ROV มอบกับเขาคือแม่งก็ไม่ได้ให้จุดสูงสุดนะแม่งให้แบบเฮ้ยมึงเอากรอบเงินไปเอ้ยกรอบเงินโง่ๆนี่ไปเอาไปไปไปเอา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 ไปเรียก engagement เอาไปเอาไปเอาไปเอ้ยแล้วกูคิดเฮ้ยไอ้เหี้ย CK มาเว้ยกูมอบกรอบทองให้ CK ดีไหมอันนี้กูใส่ฐานะอ่ะกูมอบกรอบทองให้ CK ดีไหมหรือกูเก็บกรอบทองไว้แบบไอ้เหี้ยเป็นเซอร์ไพรส์ไหมไอ้สัตว์รอดึงคนดูไหมแต่สิ่งที่มันจะออกมาจากหัวคนที่แม่งมีสมองคิดเลยก็คือแบบไอ้เหี้ยเขาทุ่มให้มึงขนาดนั้นอะมึงยังไม่ให้กรอบทองเขาไอ้เหี้ยมึงให้แค่กรอบงูเฮินโง่ๆไอ้สัตว์แบบโอ้ my god ไอ้เหี้ย คือมันแค่ดูน่าสมเพชอะสำหรับผมนะเว้ยกับเกมที่แบบไอ้เหี้ยจะลงโลงไม่ลงโลงอยู่แล้วอะคนที่เขาอุทิศให้มึงขนาดนั้นมึงยังไม่กล้าจะให้กรอบทองมึงยังไม่กล้าจะทำกรอบดีๆกูพูดตรงๆกูไม่ได้ต้องการให้พี่กิจได้กรอบทองหรอกกูแค่ต้องการแบบเฮ้ยไหนๆก็มาขนาดนี้ในฐานะ FC เขาอะมึงทำกรอบให้มันสวยกว่านี้หน่อยได้ไหมไอ้เหี้ยกรอบเงินกรอบนั้นแบบ ไอ้เหี้ยใครดูก็มองอะมันไม่สวยเลยเว้ยมันไม่มีเหี้ยดีๆเลยเว้ยแล้วก็ไอ้กิจกรรมแจก skin อะเลิกครับไอ้เหี้ยมึงกำลังจะแบบมึงกำลังโดน MLBB เคาะหน้าบ้านอยู่แล้วอะไอ้สัตว์กำลังจะแบบ ส่วนแบ่งการตลาดกำลังลดวูบลดวูบสิ่งหนึ่งที่มึงทำคือออกมาแจก skin limited สีส้มอีกแล้วก็พี่รอบที่ร้านเลยไอ้สัตว์ คือแบบโอ้ยเหี้ยต่อให้มึงจะวน limited สีส้มมาใหม่ก็เหอะนะแต่ว่าแบบ skin หลายๆ skin อ่ะเขาก็มีกันหมดแล้วเว้ยคือกูก็ไม่ได้หวังให้มึงแจก skin ระดับสูงสูงขนาดนั้นหรอกแต่ก็สักหน่อยไหมมึงไอ้เหี้ยกัดฟันกัดเงินกัดอะไรก็ตามอ่ะกัดทำมึงก็ได้ไอ้เหี้ยแค่แบบแจก skin ที่มันดูดีกว่านี้สักนิดนึงได้ไหมอ่ะ skin อะไรก็ได้ skin เก่าๆ miracle เก่าๆอะไรเก่าๆก็ได้มึงแจกมาก่อนไอ้เหี้ยเรียกคนดูก่อนไหมอันนี้กูเสนอแนวคิดนะเผื่อแอดมิน RoV มึงเอาไปทำแต่ก็คงไม่เอาไปทำหรอกแม่งคงไม่สนใจช่องเล็กๆแบบกูหรอกแถมถ้าเกิดเห็นกูมาวิจารณ์เกมขนาดเนี้ยไอ้เหี้ยสิ่งเดียวที่มันจะทำเลยคือบล็อกช่องกูด้วยซ้ำไหนไอ้สัตว์ แล้วก็เลิกนะครับไอ้เหี้ยนิสัยแบบคนเข้าไปแบบรายงานโปรรายงานแฮกรายงานนู่นนี่นั่นแล้วแบบไอ้เหี้ยติดนิสัยบล็อกอ่ะมันไม่ได้ช่วยนะไอ้สัตว์แล้วก็ไม่ต้องพูดนะว่าเฮ้ยมึงมาคอมเมนต์ใน ROV Tournament ไอ้เหี้ยทำไมมึงไม่คอมเมนต์ในเพจหลักอ่ะนี่มันเพจทัวร์นาเมนต์ก็ไอ้สัตว์เพจหลักมึงไม่ตอบไอ้เหี้ยเขาเลยต้องมาคอมเมนต์ในเพจ ทัวร์นาเมนต์อ่ะโอ้ยเหี้ย พูดแล้วขึ้นเลยไอ้สัตว์ คือเห็นผมแบบใส่อารมณ์ขนาดเนี้ยคือแบบกูก็เป็นผู้เล่น RoV ไงมึง get ปะกูก็ไม่ได้อยากให้เกมมันจมเพราะอะไรกูก็เติมไปเยอะก่อนเกมมึงจมอ่ะกูขายรหัสให้ออกก่อนแล้วเกมมึงจะจมก็เรื่องของมึง <laughs> ไม่ผมไม่ได้กะขายรหัสหรอกแต่ก็แค่พูดให้ ผมเชื่อว่ามันต้องมีคนหลายๆคนที่คิดแบบผมแหละที่ออกมาแบบ consult ออกมาแบบพูดให้กับ RoV อ่ะคือแบบไอ้เหี้ยรหัสกูยังขายไม่ออกไอ้สัตว์รหัสกูยังแบบค้างสต็อกอยู่เลยถ้าเกมจมตอนเนี้ยกูจมทุนตายแน่นอนร้านหลายๆร้านอะไรเงี้ยเขาเลยแบบยังอยากอยู่กับ RoV อยู่ อ่ะแล้วก็อะไรนะประเด็นหลักของเราคืออะไรนะของโพสต์อ่ะเดี๋ยวขอหยิบมาอีกทีนึงลืม อ๋อมันด่าว่าพวกเราไม่มีตังค์โอเค get ละโอเคนะครับส่วนที่มึงบอกว่าพวกกูไม่มีตังค์นะครับผมโอเคกูยอมรับก็ได้กูอาจจะจนกูอาจจะไม่มีตังค์แต่อย่างน้อย CEO กูพร้อมทุ่มทุนกว่า100 ล้านกว้านซื้อ creator มึงมาแล้วนะไอ้เหี้ย กูจนไม่เป็นไรแต่อย่างน้อยผู้บริหารเกมกูรวยนะครับผมไอ้เหี้ยแล้วคนจนๆอย่างพวกกูเนี่ยนะครับเลยต้องมาเล่น MLBB เนี่ยไอ้เหี้ยเพราะไงเกมแม่งดูแลพวกกูดีไงครับผมไม่ได้เหมือนเกมมึงหน้าเงินครับไอ้เหี้ย อ่ะแล้วกูเสริมให้อีกหน่อยนะครับผมถ้าพวกกูจนจริงอ่ะเกมแม่งก็คงจะจนแล้วล่ะครับไอ้เหี้ยก็พวกกูก็เติมจนเกมแม่งได้รายได้หลัก 5,000 หลัก 7,000 ล้านอ่ะไอ้สัตว์ไม่เหมือนกับเกมมึงหรอกรายได้ที่พวกมึงเติมไปน่ะเข้าแค่ 3,000 ล้านไอ้เหี้ยรายได้โคตรกระจอกเลยสัตว์ห่างกัน 2,000 ล้านสภาพและอีกอย่างนะกูเสริมให้อีกอย่างนึงอ่ะเสริมให้ฉากสุดท้ายแล้วสำหรับโพสต์นี้หน่อยเดี๋ยวมันจะยาวเกินก็คือ ง่ายๆเลยนะครับผม สตรีมเมอร์ที่มันจะได้ donate เยอะหรือ donate น้อยมันอยู่ที่ความสามารถของสตรีมเมอร์ ไม่ได้อยู่ที่พวกกู กูมีเงินแต่กูจะเปย์ให้ใครมันก็เรื่องของกู ถ้ามึงทำให้กูชอบได้กูก็เปย์ ก็แค่นั้นแหละไอ้เหี้ย เห็นสภาพไหมครับ ตอนที่เราเถียงกับชาวโมบาย พวกเขาจะพิมพ์แต่คำเดิมๆ คำพูดเดิมๆ พวกเกมมันไม่มีอะไรไงครับผม เลยก๊อปคำพูดกันมา <laughs> ก็ถ้าพวกมึงพูดรู้เรื่องอ่านหนังสือออกตอบคำถามพวกกูได้ กูก็คงไม่ต้องมาถามคำถามเดิมๆทุกครั้งทุกครั้งหรอก อย่างคำถามที่บอกว่าเกมมึงสมดุลไหม แล้วมึงตอบเหี้ยอะไรมา สมดุล สมดุล สมดุลพ่อมึงดิเหี้ย เอเลนดอร์ tier S มากี่ซีซั่นแล้วไอ้สัตว์ ฟลอเรนติโน่มึงไอ้เหี้ย buff ได้ ให้ buff ดีจังเลยไอ้สัตว์ ไม่ยอม nerf สักที จะ nerf ก็ nerf อะไร 0.1 nerf ลง 0.1 เฮ้ย มันก็ตั้งเยอะๆ พ่อมึงไอ้เหี้ย nerf มึง nerf ยังผิดจุดเลยไอ้สัตว์ ที่พวกกูจะต้องมาคอยก๊อปคำพูดแบบโง่ๆ ถามพวกมึงโง่ๆเนี่ยไอ้เหี้ยไม่ใช่อะไรนะ เพราะขนาดคำถามโง่ๆมึงยังไม่เข้าใจพวกกูเลยไอ้เหี้ย ก็เอาไว้ประมาณนี้นะครับผม สำหรับวันนี้นะ ก็มาแบบสั้นๆนะครับ แค่ 10 กว่านาที ไม่ใช่อะไร กูขี้เกียจอัด เอ้ย ไม่ใช่นะครับผม พอดีผมง่วงนอน ผมป่วยอยู่แล้ว <coughs> ป่วยพอดี เพราะงั้นกดไลค์ให้กูด้วย กดซับด้วย